ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจที่นำเข้าสินค้าจากจีนมาขายในเมืองไทย คุณต้องฟังคลิปนี้ค่ะ ก่อนที่จะสายเกินไป และหลังจากที่คุณฟังคลิปนี้จบนะคะ คุณลองคิดดูว่าค่ะ คุณจะเป็นคนที่ได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้หรือว่าเสียประโยชน์นะคะ ตอนนี้นะคะจีนกำลังจะมีห้างใหญ่ค่ะ ชื่อว่าซามาเนียนะคะซามาเนียเนี่ยจะเป็นห้างที่ใหญ่มากๆค่ะ ใหญ่เท่ากับเซ็นทรัลเวิลด์3ห้างรวมกันนะคะ ในห้างซามาเนียมีอะไรบ้างนะคะ จะมีการขายสินค้าจากจีนแทบจะทุกประเภทเลยค่ะ และในห้างนี้นะคะก็จะขายสินค้าในราคาส่ง เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าคนกลางที่รับของจากจีนแล้วก็มาขายให้กับคนไทยแล้วก็บวกราคาค่ะ เริ่มซีดยังคะ มันจะตัดวงจรตรงนี้ไปเลยค่ะ พอลูกค้าสามารถที่จะเดินทางไปซื้อของที่ซามาเนียได้โดยตรงในราคาเหมือนกับไปซื้อจากเว็บจีนเลยค่ะ แล้วมีหนำซ้ำยังไม่พอค่ะซามาเนียยังขายออนไลน์ด้วย ลูกค้าสามารถสั่งออนไลน์ได้ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ที่นี่นะคะจะมีห้องไลฟ์สดค่ะ ถ้าหากวันนี้คุณอยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า คุณสามารถเดินไปตัวเปล่า เข้าไปแล้วก็ไปใช้ห้องไลฟ์สด แล้วก็ไลฟ์สดขายสินค้าในซามาเนียได้เลยค่ะ แล้วคุณก็ไม่ต้องสต็อกสินค้า เพราะเขามีคลังสินค้า มีโกดังค่ะ ที่เก็บสินค้าแทนเราค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นี่ยังไม่จบค่ะ มีโรงแรมด้วย มีอพาร์ตเมนต์ด้วย ที่สมมติว่าคุณมีพนักงานสามารถพักที่นั่นได้เลยนะคะ เป็นไงคะ ยังไม่จบค่ะ สินค้านะคะที่ขายในซามาเนียค่ะ ถ้าหากราคาไม่เกิน 1,500 บาทเนี่ย จะได้รับยกเว้นภาษีนำเข้า แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย ทำให้ของของเขาค่ะ แน่นอนว่าจะถูกกว่าบ้านเรา เพราะอะไร ของในบ้านเราเนี่ยทุกอย่างค่ะ มันต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเนาะ แต่ของที่เอามาขายในซามาเนียจากจีนไม่ต้องเสียค่ะ นอกจากไม่เสียภาษีนำเข้าแล้ว ยังไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มอีกด้วย นั่นหมายความว่าเขาจะได้เปรียบผู้ประกอบการในไทยมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ หลังจากฟังคลิปนี้จบแล้วค่ะ ลองพิมพ์มาหน่อยค่ะว่าคุณรู้สึกว่าคุณจะได้รับประโยชน์จากซามาเนียหรือคุณจะเป็นคนที่เสียประโยชน์ ซึ่งมันไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ อย่างบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันมีช่องทางละ ฉันจะได้ไปไลฟ์สดขายของแบบไม่ต้องสต็อก หรือถ้าหากคุณเป็นผู้ประกอบการ คุณนำเข้าของมาขาย คุณจะรู้สึกเสียเปรียบยังไงนะคะ ลองพิมพ์มาในคอมเมนต์นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ